เม็ดข้าวร่วงในนาหลังเกี่ยว ใช้กิ่งทองใบหยก ได้เงินคืน 49,000
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ29ไหม
29 29 28
วันนี้29พฤศจิกายน2564วันนี้ อยู่ที่นา พี่มนตรี24ไร่เป็นข้าวร่วงๆนะทุกคนนะ
ข้าวรวงข้าวรวง
ได้กี่เกณฑ์นะ24ไร่เนี่ยข้าวร่วงๆนะ
6 เกียน70 ถัง
เกณฑ์ละเท่าไหร่ครับ
7,000
7,000ขาดทุนไหม
กำไร
กำไรล้วนๆเลย
ดีกว่าทิ้ง ไว้เปล่าๆนั่นนี่จะทำรอบสองอีกแล้ว
นาน
ข้าวปลูกมาคอยแล้ว
นาน สั่งใบหยกมาลอง10 กระสอบ กิ่งทองขวดเดียวแล้วก็ใช้มันแค่นั้นน่ะ ปาด นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยพื้นที่แค่นี้เอง
ขนาดมีต้นกกขึ้นแซมนะ
ยังได้6 กว่านะ
ได้6 กว่า
เกือบ7เลยนะ เขา ความชื้นเท่าไหร่ไม่ถึง20
ไม่ถึง20
รถเกี่ยวไปทำอย่างน้อตอนนั้นนั่น
โอ้คอยเป็นอาทิตย์
คอยเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
5 วันนะ เลยกำหนดเกี่ยวอ่ะ
อ๋อเลยกำหนดเกี่ยวหลายวันเลย
ก็มาเกี่ยวกำหนดเกี่ยววันที่22มาเกี่ยววันที่27
นี่อันนั้นเขียวสุดลูกหูลูกตาเลยนี่เริ่มทำแล้ว นี่วันนี้พาทีมงานมาพี่ก๊อฟ แล้วก็พี่บอย นี่วันนี้พาทีมงานมา โอ้แต่นี่เขียวสวยนะ จะหว่านประโยควันนี้แหละ
จะลองใส่ใบหยก
นาน
คนหว่านจะมากี่โมงไม่รู้
แต่อันเนี้ยไอ้ลูกข้าวเนี่ยมันโดนไป10 สอบแล้วใช่ไหม <laughs>